ทยอยเข้ามาครับ
เพราะฉะนั้นก็
ทยอยเข้ามารถเลย นั่งไม่ได้ไม่ต้องนั่งนะครับยืนได้ครับไม่เป็นไร
ให้ ทุกคน นะเป็นคนดีตั้งใจทำงานกันนะทั้งมีหน้าที่นะไม่มีหน้าที่
ไปรถนั่งนู่นเลยนั่งนู่น
แต่หน้าที่ของพลเรือนนี่สำคัญเหมือนกัน
เป็นเรื่องปกติ
หน้าที่ของพลเรือนจิตอาสา
นี่ลูกไปนั่งตรงนู้นเลยครับคอยขอบคุณแขกครับแขกมาแขกเข้ามาขอบคุณแขกครับ
นะ จิตอาสา นะ ทำอะไรทำด้วยจิตอาสานี่ก็ชื่นใจนะ เชิญทยอยกันมาเลยครับบ้านก็พอกว้างเลย ก็ยังได้ซึ้งใจอย่างหนึ่งนะ ตอนแกเจ็บลูกแกบอกว่าพ่อไปโรงพยาบาล คุณพ่อบอกว่าไม่ไปกูจะตายอยู่บ้าน แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะ นึกว่าเราก็ มาเป็นที่บ้าน ให้สมดังตั้งใจ นะ บ้านนี้ถือเป็นบ้านเกิดด้วยนะบ้านใหม่เนี่ยคุณพ่อเกิดที่นี่นะไม่ได้เป็นเขยแต่เป็นลูกหลานของหมู่สี่เลยนะครับบ้านเกิด คนเราถ้ารักบ้านเกิดเนี่ยก็อย่างเงี้ยนะ แม้จะถึงจะคราวจะดับจะขัน เราบอกลูกว่ากูไม่ไปโรงพยาบาลนะกูขออยู่ที่บ้านนี่แหละเนาะ ระหว่างอยู่ที่บ้านเราก็บำเพ็ญกุศลกัน นะเดี๋ยว รายละเอียดว่าจะทำการสวด กี่คืนก็แจ้งให้ทราบกันเนาะ ที่ปลื้มใจนะเมื่อเช้านี้ตั้งมาตั้งแต่เช้าเนี่ยโอ้โหผมเห็นญาติพี่น้องลูกหลาน มากันเต็มบ้านเลยนะมาช่วยกันขนของเนี่ยรถมันแน่นเลย ผมมาจะเอารถจอดแถวภูฟ้าเนี่ยยังหาที่จอดไม่ได้เลย ก็ชื่นใจนะแต่พอสายๆแป๊บเดียวโต๊ะเก้าอี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เนี่ยด้วยความร่วมมือร่วมใจกันด้วยความสามัคคีกัน โดยฉลองศรัทธากับ คุณพ่อบุญรอดนะที่แกอยากจะอยู่บ้าน จนวาระสุดท้าย จนกว่าจะกลายเป็นเถ้าถ่าน เนาะ